แม่ถ้าเจอกันเร็วกว่านี้เนี่ยผมสูงเท่าโค้ชอั๋นแน่นอนเลยเนี่ย วันนี้มีเรื่องที่จะมาถามนะเผื่อน้องๆลูกหลานนะครับที่เขาอยากจะตัวสูงนะครับอยากจะสูงเท่าโค้ชอั๋นอย่างเงี้ย
ครับผม
มีท่าออกกำลังกายอะไรดีๆที่จะช่วยให้เขาแบบว่าเพิ่มความสูงได้ดีกว่าปกติไหมฮะ
เวลาเรานะครับอยากสูงเนี่ยมันก็คือกระดูกและกล้ามเนื้อ
ครับ
มันจะต้องไปด้วยกันนะครับผมก็ต้องแบบ
ครับ
มีสิ่งเร้าเขาเรียกว่า pressure
อือฮึ อ่าฮะ
ครับให้เกิดขึ้นกับกระดูก
ครับ
พอดีมีอะไรที่ไปกระแทกกระดูกแบบเบาๆนะครับผมร่างกายของเราเนี่ยก็จะเอาสารอาหารมาสร้างเป็นกระดูก
อ่าฮะ อ่า
นะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วมันก็จะแข็งแรงแล้วมันก็จะสูงขึ้นได้
ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วถ้าการออกกำลังกายเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการสร้างความสูงให้กับเด็กๆสำหรับท่าแรกนะครับจะเป็นท่ากระโดดนะครับเพื่อให้ร่างกายเราเนี่ยมันมีสิ่งเร้านะครับเอาแบบสารอาหารมาสร้างให้มันสูงขึ้นเราก็เหมือนแบบพวกนักบาสอะไรเงี้ยเขาก็กระโดดกันเยอะ
ครับ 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 อือฮึ อือฮึ อ่า
เวลากระโดดเนี่ยมันจะมีการเราต้องพยายามเอื้อม
อ่าฮะ
มันก็เหมือนการยืดตัว
ครับ
นะครับผมวิธีแรกเนี่ยเราก็ย่อลงไปแขนไว้ข้างหลัง
ครับ
แล้วกระโดดขึ้นเหมือนกับเราเอื้อมพยายามยืดกระดูกสันหลังเยอะๆนะครับผมเดี๋ยวผมทำให้พี่แพทดูก่อน
อ่า ได้ครับ
นะครับไว้อย่างนี้หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้าหายใจออก กระโดดเงี้ยกระโดดแล้วเอื้อมอึ๊บเหมือนกับให้จินตนาการว่าเราจะมีแป้นบาสแล้วเราจะไป เขาเรียกว่าไปดังมัน
ครับเอาโอเคมาลองดู
ใช่ เดี๋ยวพี่แพทลองทำดู
มา
นะครับโชว์นะฮะ
หายใจเข้า
กระโดดชึบ กระโดดชึบพยายามเอื้อมมาเยอะนะครับจากคลิปที่แล้ว
โอ้ แม่ถ้าเจอกันเร็วกว่านี้เนี่ยผมสูงเท่าโค้ชอั๋นแน่นอนเลยเนี่ย
ท่าที่2นะครับตะกี้เราเป็นสองข้างไปแล้ว
ครับ อ่าฮะ
เราจะมาฝึกแบบเป็นซิงเกิลซึ่งมันดีมากๆเลย
อ๋อ
การไปฝึกขาเดียวเนี่ยเพราะมันจะเป็น balance ด้วย
ครับ
นะครับผมเรามาเซตท่ากันก่อนนะครับผมให้เรายืนอย่างนี้นะครับแขนกับขาข้างเนี้ยจะต้องสลับกันแทนที่ไปข้างหน้าแขนต้องมาข้างหลัง
ครับ อือฮึ อือฮึ
นะครับผม ทีนี้เนี่ยเราก็กระโดดขึ้นไปแทงเข่าขึ้น แล้วก็เอามือไปคว้า มันก็เหมือนกับท่าของนักบาสเหมือนกัน
อือฮึ
คว้าแป้น โอเคเดี๋ยวเราลองมาซ้อมแล้วทำพร้อมกัน
โอเค
ทีนี้พี่แพทนอนหงายเลยครับ
นอนลงไปบนนี้เลยนะครับ
ใช่ครับให้เราวางนะครับ ไอหมอนหรือผ้าเช็ดตัวหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราเอามาหนุนหลังนะครับให้วางอยู่ตรงช่วงกระดูกสันหลังส่วนอกเห็นไหมครับมันจะอยู่ตรงอกพอดีเลยนะครับผมเราวางไปเนี่ยแล้วเราก็เหยียดแขน ให้สุดนะครับพยายามเหยียดแขนพยายามเอื้อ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 มด้วยเอื้อม้
โอ มันก็ตึงหลังเลยนะฮะ
ใช่ครับมันจะตึงหลังเลยเนี่ย
มันรู้สึกเหมือนหลังถูกยืดแล้วครับ
ถ้าคนไหนที่ศอกเนี่ยติดพื้นไม่ได้เนี่ยก็แสดงว่ามีความตึงของหลังนะครับแล้วก็อก
อ่ะอย่างนี้ถือว่าตึงใช่ไหมครับ
ถือว่าตึงใช่ครับแล้วก็ถ้าใครเอาแขนเนี่ยแนบหูตัวเองไม่ได้ก็ถือว่าตึงมากครับ
โอ้อันนี้ก็ตึงมากอะครับ
เราอาจจะช่วยนะครับถ้ามุดมี partner นะครับอาจจะช่วยกด
อ่าฮะ อ่
ตรงนี้ แล้วบางทีนะครับมันอาจจะดังกรึบกรึบเนี่ยไม่ต้องตกใจนะครับเป็นการจัดกระดูกสันหลังส่วนอกด้วยตัวเองด้วยนะครับผมทำงี้แล้วกดลงไปนะครับโอเค ทีนี้พี่แพทต้องเอาขาขึ้น ประมาณอย่างนี้ด้วยโอเคทีนี้หายใจเข้าพุงป่องครับ หายใจออกพุงยุบ ก็วันนี้ก็ฝากไว้นะครับ3ท่าสำหรับเด็กคนไหนที่อยากจะ เสริมสร้างให้ตัวเองสูงขึ้นก็สำหรับผู้ใหญ่ที่รู้สึกว่าหลังตัวเองอ่ะเริ่มค่อมแล้วพอดีหลังค่อมมันก็เลยเตี้ยลงเราก็มาดัดหลังให้มันสูงขึ้นได้
ครับ อ่า โอเคแต่ที่สำคัญนะครับเราก็ต้องไม่ลืมเรื่องของสารอาหารที่จะมาบำรุงกล้ามเนื้อแล้วก็กระดูกเพราะว่าจริงๆหลายคนเนี่ยจะเข้าใจว่าอยากสูงต้องกินแคลเซียม
แคลเซียมใช่ครับ
นะแต่จริงๆแล้วการเพิ่มความสูงเนี่ยต้องกินโปรตีนด้วยนะครับและที่สำคัญคือเรื่องของวิตามินดีที่จะไปทำให้โปรตีนมันทำงานได้อย่างเต็มที่นะครับ
ครับผม ครับผมก็อย่างที่ผมได้บอกไปการออกกำลังกายเนี่ยมันเป็นสิ่งเร้าถ้าเรากินโปรตีนหรือแคลเซียมเข้าไปเฉยๆอ่ะมันไม่ได้เร้าให้เราเอาอาหารนั้นมาซ่อมสร้างมันก็จะขับออกไปหมด
ครับ ครับ
ทีนี้ถ้าเรานอนหลับดีออกกำลังกายดีกินดีระหว่างที่เรานอนหลับนี่แหละมันจะเอาพวกสารอาหารที่เราทานเข้าไปโปรตีนแคลเซียมอะไรต่างๆวิตามินเนี่ยไปสร้างทำให้เราสูงขึ้นได้แข็งแรงขึ้นได้ครับผม
โอเค ถ้าอย่างนั้นหนูๆอย่านอนดึกกันนะคร
คัรับแต่ถ้าทางพี่น่าจะนอนดึกนะฮะ
บ อุ้ย <laughs>
<laughs>